Crypto Top Trend วันนี้นะครับเราก็จะมาอยู่ในคอนเทนต์ที่ว่าเหรียญที่น่าจับตา bull run รอบหน้าข้าคือสุลต่าน โอ้โห ฟังดูชื่อมันจะเวอร์วังอลังการอะไรขนาดนั้นถูกไหมครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงคริปโตที่น่าสนใจเก็บไว้ทำกำไรรอบหน้านะครับ ก็ก่อนหน้านี้เราก็ได้มีคอนเทนต์เกี่ยวกับจัดพอร์ตเงินล้านกับตำนานคริปโตพุ่ง ยี่สิบห้า ล้านเปอร์เซ็นต์มือเก่าควรมีมือใหม่ควรเก็บนะอันนี้ก็เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนะก็คือเจ้าคลิปนี้แหละครับอ่ะแต่วันนี้เราก็จะพูดถึงเหรียญที่น่าจับตาเหมือนกันใน bull run ครั้งถัดไปนะที่อาจจะทำให้เราเนี่ยมีกำไรเพิ่มขึ้นหลายเท่าตัวได้เลยครับจะมีเหรียญไหนบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมรับฟังกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับแล้วก็มีอะไรสงสัยหรือว่ามีอะไรพูดคุยกันก็สามารถเพิ่มคุยกันได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับโดยเหรียญแรกนะครับเราไปเริ่มที่เจ้า floki กันเลยนะครับก็เป็นเหรียญหนึ่งนะที่อยู่ใน Metaverse มีทั้งเกมทั้ง เอ็น เอฟ ที โอ้โหแต่ละตัวนี่คือถ้าเกิดเพื่อนๆได้เข้ามาจอยหรือว่าเข้ามาอยู่ในส่วนของ Ecosystem ของเขาก็จะเห็นดีว่าแต่ละเกมนี้ก็ฮิตๆทั้งนั้นเลยนะครับรวมกระทั่งในส่วนของตัวเหรียญเองเขาก็ร้อนแรงแล้วก็เปิดตลาดได้หลายกระดานหลายประเทศแล้วก็เข้าไปอยู่ในส่วนของการใช้ในการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันจริงๆได้แล้วนะไม่ว่าจะเป็นการซื้อของซื้อของอะไรพวกนี้ก็สามารถทำได้ด้วยเจ้า floki นี้นะครับก็รายละเอียดอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถเข้ามาอ่านได้ในส่วนของ White Paper ของ floki หรือว่าเว็บไซต์ของเขาได้เลยนะอ่ะโดยราคาของ floki นะครับก็ bull run ครั้งที่แล้วเขาก็สามารถไปได้ถึง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งสองห้า ก็เลยทีเดียวนะก็ลดลงมาประมาณ แปดสิบเก้าจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะโดยวันนี้นะครับราคาของเขาตอนนี้ก็อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งสองเจ็ดหกศูนย์หก นะอ่าอันนี้ผมคาดการไว้ว่าถ้าเกิดว่ามากระแสแรงๆเหมือนกับครั้งที่แล้วเองเนี่ยน่าจะสามารถไปที่หนึ่งบาทได้เนาะถ้าเกิดเราเนี่ยเงินลงทุนไปที่ประมาณ หนึ่งพัน บาทเราก็อาจสามารถที่จะทำกำไรได้ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นแปดพันสองร้อยหกสิบหก หรือคิดเป็นเงินก็ประมาณ เจ็ดแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นเองอันนี้เป็นแค่ราคาคาดการณ์นะซึ่งเราคาดการณ์จากการเติบโตครั้งที่แล้วนะครับแต่ก็ผมบอกเลยครับว่าเหรียญวันนี้มันไม่สามารถที่จะคาดการณ์ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่เราก็ใช้ความใกล้เคียงของตลาดเมื่อครั้งที่แล้วบางเหรียญนะครับส่วนบางเหรียญมันก็เกิดขึ้นใหม่นะครับมันยังไม่สามารถที่จะคาดการณ์ได้ก็จะใช้อัตราการเติบโตของกระแสมาเป็นตัวจับหลักๆนะอันนี้ก็ ต้องบอกครับว่าไม่ใช่คลิปในชักชวนในการลงทุนแต่อย่างใดนะเป็นเพียงแค่การบอกกล่าวข่าวสารของเหรียญที่น่าจับตามองก็แค่นั้นนะครับเราไปที่เหรียญต่อไปกันเลยครับ เหรียญต่อมาก็คือเหรียญลูกๆของ floki นั่นเองครับ ก็คือเจ้า TokenFi ที่เพิ่งเปิดตัวไปประมาณ สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมานะ ก็เหรียญนี้นะครับเขาคาดการณ์ว่าสามารถที่จะทำตลาดได้ที่ สิบหก ล้านล้านดอลลาร์ได้ในปี สองพันสามสิบ นะ ซึ่งสามารถที่จะไปเติบโตอยู่ในส่วนของทีวี รายการโทรทัศน์ Market Cap พวกนี้ที่เขาไปจอยเขาไปอินด้วยเนี่ย อาจจะสามารถทำให้เปิดโตได้ประมาณนั้นนะครับในปี สองพันสามสิบ เนาะ แล้วยังเป็นหนึ่งในเครือข่ายของ floki ด้วยเนาะ ซึ่ง floki เนี่ยก็ได้คะแนนจาก CertiK นะ ด้านความปลอดภัยด้าน floki FileLocker ด้านการรักษาพวกนี้นะครับ ก็ที่ระดับ เก้าสิบ เก้าสิบหก หรือ เก้าสิบเจ็ด เลยนะ ณ ตอนนี้นะครับ ก็เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างแข็งแกร่งสำหรับในส่วนของเจ้า floki เนาะ แล้วมีตัว TokenFi เข้ามาเสริมทับอีกที่สามารถทำมูลค่าตลาดโดยรวมได้ประมาณ สิบหก trillion ดอลลาร์นะครับ ภายในปี สองพันสามสิบ นี้ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่น่าจับตามองทีเดียวเนาะสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ เพราะว่า สอง ตัวเหรียญเนี่ยก็ทำเกี่ยวกับพวกเกมเหมือนกันนะ เกี่ยวกับหนังอะไรพวกนี้ก็สามารถที่จะไปเกิดขึ้นได้ในอนาคตนะครับสำหรับตัวของ TokenFi นะอ่ะโดยราคาของเหรียญ TokenFi ครับตอนนี้ก็ ยังไม่สามารถที่จะระบุได้นะว่าเขาสามารถไปได้ไกลแค่ไหนนะครับ เพราะว่ามันเป็นเหรียญที่เพิ่งเกิดใหม่นะครับ แต่ว่าจากราคาต่ำสุดที่เขาเคยไปตอนนี้ก็พุ่งมาได้ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ เมื่อประมาณ สอง เดือนที่แล้วนะครับ ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่น่าสนใจน่าจับตามองกันทีเดียว เพราะตัวเนี้ยอาจจะยังไม่สามารถที่จะ compare จากเหตุการณ์ในอดีตได้นะ เพราะว่าเหรียญเขาอะแต่ก็ถ้าถ้าเกิดว่าสามารถที่จะไปได้ไกลถึง สิบหก สามารถที่จะไปถึง สิบห้า บาทได้นะครับ ก็ถ้าเกิดว่า สิบห้า บาทได้เนี่ยลงทุนไป หนึ่งพัน บาทก็ประมาณ หนึ่งพันสามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่มันจะบวกเพิ่มขึ้นมานะ แต่ต้องเก็บยาวหน่อยนะ ประมาณสักผมคาดการณ์ไว้ว่า ห้า ปีขึ้นไปนะเป็นอย่างน้อยถือว่ามีโอกาสที่จะไปถึง สิบห้า บาทได้สูงนะครับ อันนี้ก็เป็นการคาดการณ์โดยคร่าวๆนะเหรียญต่อมาครับ เหรียญที่เป็นกระแสที่สามารถสร้างนะครับ ให้คนกลายเป็นเศรษฐีได้ด้วยเงินเพียง สามพัน บาทที่สามารถทำให้มีเงิน ยี่สิบห้า ล้านหรือ สามสิบ ล้านได้แบบประมาณ สอง เดือนเท่านั้นเองครับ หลังจากที่เขาเปิดตัวก็ร้อนแรงครับ เข้าไปยังกระดาน Binance นะครับ เข้าไปก็ยังหลายกระดานมากเลย เพื่อนๆก็ดูเอาเองนะครับ เพราะว่าเจ้าเหรียญนี้เป็นเหรียญมีมนะครับ ที่เป็นกบเนาะ ตอนนั้นก็มาสร้างความคึกคักให้กับตลาดกระทิง หรือว่าเป็นตลาดกระทิงย่อมๆเลยนะสำหรับตัวเหรียญมีมนะ เพราะว่าตอนที่เราอยู่ตอนนั้นมันเป็นตลาดหมีถูกไหมครับ แต่ว่าในส่วนของเหรียญ pepe เนี่ย โอ้โห ตอนนั้นถือว่าเป็นตลาดกระทิงของเหรียญมีมเลยนะ เพราะว่าโอ้โหเขาเนี่ยสามารถที่จะพุ่งไปได้ไกลแล้วก็โอ้โหเพียงแค่ไม่กี่วันเท่านั้น สามารถเข้า Binance ได้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่โอ้โหตอนนั้นคือแบบคนนี่แบบเทรดเหรียญมีมกันแบบบ้าคลั่งกันเลยทีเดียวนะอ่ะแต่หลังจากที่เขาเข้า Binance ไปกระแสเขาก็เริ่มตกนะครับ แต่ก็เป็นเหรียญที่มีศักยภาพพอตัวเลยนะ ซึ่งเหรียญนี้ก็เพิ่งเปิดตัวขึ้นมาได้ไม่นานนะครับ ก็เลยไม่สามารถที่จะ compare ได้นะ แต่ก็คาดการณ์ไว้ว่าถ้ากระแสของเขายังสามารถที่จะ เป็นอยู่ได้แบบนี้นะครับ แล้วก็ตลาดกระทิงครั้งหน้าเนี่ย bitcoin สามารถไปยืนอยู่ที่ แปดหมื่น หรือ หนึ่งแสน ดอลลาร์ได้ พร้อมกับ Bitcoin Spot อี ที เอฟ ก็คาดการณ์ว่า floki เนี่ยน่าจะลบศูนย์ไปได้ถึง สาม ตัวนะครับ ก็สามารถที่จะลงทุนได้ หนึ่งพัน บาท ก็อาจจะมีเปอร์เซ็นต์เพิ่มมาที่ หนึ่งแสนสามพันสี่ร้อยสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือคิดเป็นเงินก็ประมาณ หนึ่ง ล้านบาท อันนี้เป็นเพียงแค่การคาดการณ์จากกระแสที่เขาเคยร่อนแรงมานะ เพราะว่าเคยมีเหรียญมีมที่มันเคยสามารถทำแบบนี้ได้ เราก็จะเอาตัวเหรียญนั้นแหละที่อุปทานใกล้เคียงกันนะครับ เอามา compare กันหลายๆตัวนะ อันนี้ก็มันไม่สามารถที่จะการันตีได้นะ แต่บอกว่าเป็นเหรียญที่น่าสนใจเฉยๆครับ เหรียญต่อมาครับก็คือในส่วนของเจ้า bonk นั่นเองครับ ก็เจ้า bonk เนี่ยคงไม่จำเป็นจะต้องพูดอะไรมากนะครับ เป็นเหรียญมีมใน chain เครือข่ายของ Solana เนาะซึ่งก็สร้างความร้อนแรงให้กับเจ้าเหรียญนี้ได้ไม่น้อยเลยนะครับสำหรับเจ้า bonk นะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยสามารถสร้างผลกำไรตอบแทนให้กับนักลงทุนได้หลายคนเลยนะ ที่สามารถเปลี่ยนเงินจาก สามหมื่น ได้ให้เป็นเงินหลักล้านนะครับ ก็ตอนนี้เขามี holder อยู่ประมาณ หก สี่ เก้า ก็คือ หกแสน กว่านั่นเองครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปยังกระดาน Binance ได้ เราคงไม่ต้องเป็นต้องสาธยายอะไรกับสรรพคุณของเขามากนะครับ เหรียญนี้ก็เพิ่งเกิดใหม่ครับ แต่ว่าครั้งก่อนเนี่ยสามารถลบศูนย์ไปได้ โอ้โห เกือบไปถึงเหลืออีกแค่ประมาณตัวเดียวนะ จะไปถึง หนึ่ง บาทแล้วนะครับ ก็คาดการไว้ว่าถ้าเกิดเขาสามารถที่จะไปถึง หนึ่ง บาทได้นะครับสำหรับเหรียญเจ้า bonk เนี่ยก็อาจที่จะลบศูนย์ไปได้ถึง สาม ตัวนะสำหรับ bull run ครั้งหน้าเนาะก็อาจจะเป็นเปอร์เซ็นต์บวกมาที่ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือถ้าเกิดลงทุนไป หนึ่งพัน ก็อาจจะได้เงินประมาณ หนึ่ง ล้านบาทนะครับ อันนี้เป็นเพียงแค่การคาดการณ์สำหรับกระแสของเจ้า bonk นะ เพราะว่าถ้าเกิดโซลูน่ายังรุนแรงอยู่นะครับ บอกเลยครับว่าเจ้า bonk เนี่ยสามารถไปได้ไกลแน่นอนนะสำหรับเจ้าเหรียญมีมของเครือข่ายนี้นะครับ เพราะว่าคนเขาจับตามูจับตาดูเจ้า bonk นี่อย่างใกล้ชิดกันมากพอสมควรนะ เหรียญต่อมาครับก็คือเจ้า Grok นั่นเองครับก็คือเหรียญด้าน เอ ไอ ของ Elon Musk ซึ่งเกามาจาก Elon Musk อีกทีหนึ่งซึ่ง ตัว Grok เนี่ยก็เป็นในส่วนของเว็บไซต์ หรือว่าเป็นระบบปฏิบัติการ เอ ไอ ของ Elon Musk นะแต่คนเขาก็เอามาทำเป็นเหรียญมีมนะครับซึ่งเราก็ไม่สามารถรู้ได้ว่าเหรียญนี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับ Elon Musk จริงๆหรือเปล่านะครับแต่ก็เป็นราคาที่ค่อนข้างน่าจับตามองเลยนะเพราะว่าราคาต่ำสุดเนี่ยเขาสามารถบวกมาได้ที่ สี่ร้อยสี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งคาดการณ์เอาไว้ว่านะครับถ้าเกิดว่ากระแส Grok กลับมาอีลอน มัสก์กลับมาปั่นได้อีกเนี่ยราคาน่าจะไปที่ สิบ บาทได้นะครับเพราะอุปทานเขาไม่ได้เยอะนะครับแล้วก็กระแส เอ ไอ ถ้าเกิดกลับมาอีกรอบนึงนะก็สามารถไปที่ สิบ บาทได้ ค่อนข้างที่จะสบายๆเลยนะก็จะลงทุนเงินไป หนึ่งพัน บาทเนี่ยอาจจะได้บวกมาที่ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือคิดเป็นเงินก็ประมาณ สี่หมื่นสองพัน นั่นเองครับต่อมาครับก็คือเจ้าเหรียญมีมอย่าง Baby Grok เนี่ยครับเมื่อมี Grok แล้วจะไม่มี Baby Grok ได้ยังไงครับถูกไหมครับก็เจ้าเหรียญนี้ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งเป็นเหรียญมีมเป็นเหรียญเก้าเก้านะครับเรานึกถึงในส่วนของ Doge ถูกไหมครับต่อมาก็มี Baby Doge นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเจ้า Grok สามารถเติบโตไปได้เหมือน Dogecoin นะครับและอีลอน มัสก์กล่าวนะครับตัว Baby Grok ก็น่าจะเปิดเติบโต ได้เหมือนตัว Baby Doge เหมือนกัน ซึ่งอาจจะสามารถลบศูนย์ไปได้ สาม ตัวเหมือนตลาดจริงครั้งที่แล้วหรือเปล่านะ แล้วก็เลยใช้ตัว Baby Growth เนี่ย compare กับตัว Baby Doge นะครับ ซึ่งเขาเพิ่งเกิดขึ้นมานะครับ ก็ไม่สามารถที่จะ compare ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ว่าราคาต่ำสุดจากถึงตอนนี้ก็สามารถบวกไปได้ที่ เจ็ดพันหกสิบสี่ เอ่อ เจ็ดพันหกร้อยสี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนาะ ก็ถ้าเกิดว่าเขาสามารถที่จะทำได้เหมือน Baby Doge นะครับ ศูนย์อาจจะหายไปสัก สอง ตัวนะครับ บวกมาที่ ห้าพันสี่ร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลงทุนไป หนึ่งพัน บาท ก็จะได้มาประมาณ ห้าหมื่น เป็นขั้นต่ำเนาะ อันนี้เราก็ไม่สามารถที่จะบอกได้นะ เพราะว่าเป็นเหรียญที่เพิ่งเกิดใหม่เลยไม่มีข้อมูลในอดีตมาให้ compare กันนั่นเองครับ เหรียญต่อมาครับก็คือเจ้า Voltidoge นะครับ เป็นเหรียญมีมในโชนเครือข่ายของ เอ่อ เดี๋ยวขอปิดเสียงก่อนนะครับ เป็นเหรียญมีมในเครือข่ายของ โอ พี เนาะ ซึ่งนะครับ เจ้าเหรียญนี้ถูกจัดอันดับได้ยังไงก็เป็นเหรียญหนึ่งในเครือข่ายของ โอ พี เพื่อถ้าเกิดว่า โอ พี ไปได้ไกลก็เจ้าเหรียญมีมที่เป็น โอ พี เนี่ยก็น่าจะไปได้ไกล เพราะว่าแต่ละ chain ก็จะมีเหรียญของตัวเองถูกไหมครับ ตัว บี เอ็น บี ก็อาจจะมีพวก floki Baby Doge อะไรอย่างเงี้ย Ethereum ก็จะมีพวกชิบะก่อนหน้านี้ถูกไหมครับ แล้วก็มาเป็นเหรียญมีมอื่นๆ ชิบะถึงจะไปมี chain ของตัวเองแล้ว แล้วก็ตัว เอส โอ แอล ก็มีเจ้า bonk ถูกไหมครับ อ่ะ ตอนนี้ถ้าเกิดว่าเหรียญมีมมาตามกระแส chain จริงๆนะครับ เมื่อมันไล่ระดับ chain ไปเรื่อยๆเนี่ย ไล่จาก chain ระดับหนึ่ง chain ระดับสอง ระดับสามมา ถ้าเกิดมาถึงลำดับของ โอ พี เนี่ย ก็น่าจะทำให้ตัวของ Voltidoge นะครับ อ่ะ อาจที่จะพุ่งไปได้ไกลก็ได้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ไม่สามารถทราบได้เนาะ แต่ถ้าเกิดว่าราคาเขาสามารถที่จะไปได้ไกล ผมคาดการณ์ว่าน่าจะลบศูนย์ไปได้ประมาณ สอง ตัวนะ ถ้าเกิดเงินลงทุนไปประมาณ หนึ่งพัน บาท ก็อาจจะบวกมาประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยยี่สิบสอง ดอลลาร์ เออ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คิดเงินก็ประมาณแสนสองประมาณนั้นนะ อ่ะ เหรียญต่อมาครับก็คือเจ้าแรดนะครับ เป็นเหรียญที่อยู่ในเครือข่ายของหรือว่าอยู่ใน chain ของ Ordinal คือในส่วนของ bitcoin นั่นเองครับ ก็เป็นเหรียญมีมเก่าๆ คือไม่มีอะไรเลยนะครับ แต่ว่าสามารถพุ่งได้แรงมากๆเนาะซึ่งราคาตอนนี้นะครับเขาก็ไปได้ไกลเลยนะ เพราะว่าจากที่ ศูนย์ สอง ตัว หนึ่งเจ็ดเจ็ด นะก็บวกมาได้ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ ซึ่งถ้าเกิดว่ายังสามารถที่จะกระแส Bitcoin อี ที เอฟ มาได้นะครับ กระแสของ Bitcoin พุ่งไปหนึ่ง แปดหมื่น หรือว่า หนึ่งแสน ดอลลาร์ได้ คิดว่าเหรียญมีมใน chain ของ Bitcoin เองเนี่ย น่าจะไปได้ไกลกว่านี้เหมือนกันนะ ซึ่งราคาคาดการณ์ที่ ผมคาดการไว้ก็น่าที่ราวแปดบาทนะ เพราะว่าอันนี้ไม่มีข้อมูลอะไรเลย อุปทานสูงสุดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่คือไม่มีเลย แต่ส่วนใหญ่แล้วไอเหรียญที่มันไม่ค่อยมีอะไรแบบเนี้ย มันจะเป็นม้ามืดครับ ก็เลยคิดว่าถ้าเหรียญนี้มันเป็นม้ามืดก็อาจจะเป็นเหมือน SafeMoon หรือเปล่าก่อนหน้านี้ที่มันเคยพุ่งไปได้ไกลก็เลยเอาข้อมูลของ SafeMoon เนี่ยมาเปรียบเทียบกันครับ แล้วก็ลักษณะกราฟเนาะ ก็คาดการณ์ไว้ว่าประมาณ แปด บาทนะ หรือว่าเงินลงทุนไปประมาณ หนึ่งพัน บาท อาจจะบวกมาได้ที่ หกหมื่นห้าพันห้าร้อยสามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือเป็นเงินประมาณ หกแสนห้าหมื่น บาท อันนี้ก็เป็นการคาดการณ์ที่ ไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะเพราะว่ามันคือมันใหม่มากอะครับคือก่อนที่เราอยากที่จะร่ำรวยหรือว่าเราอยากที่จะมั่งคั่งเราก็ต้องมาก่อนคนอื่นถูกไหมครับแต่ว่าการมาก่อนนี่ก็เป็นข้อดีหนึ่งคือเข้าได้ก่อนแต่ก็เป็นข้อเสียหนึ่งคือไม่มีข้อมูลลงแบบไม่มีข้อมูลก็อาจจะทำให้เสียเงินทุนได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ต้องเป็นความเสี่ยงที่ทุกคนต้องไปศึกษากันเอาอีกทีหนึ่งนะ เหรียญต่อมาครับก็คือเจ้า เอส เอ ที เอส Coin นะครับก็เป็นอีกหนึ่งในส่วนของ chain เอ่อ Bitcoin เหมือนกันครับก็เป็นอีกเหรียญมีมนะครับที่ตอนนี้สามารถที่จะเข้า Binance ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วราคาก็พุ่งสูงไปได้ไกลมากด้วยนะครับเหรียญนี้ก็โอ้โหบอกเลยครับว่ามีมเหมือนกันนะคือไม่รู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเหรียญนี้ทำไมมันถึงพุ่งได้ไกลขนาดนั้นซึ่งก็ไม่รู้แล้วว่าเหรียญนี้มันทำอะไรบ้างนะครับแต่ครับเขาก็สามารถที่จะบวกมาได้ที่ สองหมื่นสี่พันหกร้อยเก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะแล้วครับเราก็มาคาดการณ์จากในส่วนของมูลค่าของเขานะครับที่ลดลงมาก่อนหน้านี้นะครับกับความร้อนแรงเนาะแล้วก็อุปทานของเขาซึ่งมีอยู่ประมาณเท่านี้ครับมันก็ไม่ได้มากนะเมื่อเทียบกันแล้วกับ SafeMoon นะครับก็คิดว่านะครับกับในส่วนของเหรียญมีมอื่นๆอีกคาดว่าเขาอาจจะสามารถลบศูนย์ไปได้ถึงสามตัวนะครับหรือว่าเงินลงทุนไปประมาณ หนึ่งพัน บาทก็อาจจะบวกมาได้ที่ หกหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือเป็นเงินประมาณ หกแสนห้าหมื่น บาทนั่นเองครับอันนี้ก็ เป็นเหรียญมีเหรียญหนึ่งนะซึ่งผมไม่มีข้อมูลอะไรต่างๆเลยนะเพราะว่าการที่เหรียญที่มันจะฮอตฮิตได้หรือว่าเหรียญมันจะที่สามารถที่จะ บูมได้มันจะไม่มีอะไรมาบ่งบอกคุณให้คุณรู้เลยว่าเหรียญนี้มันจะไปเหรียญนี้มันจะปั้งเหรียญนี้มันจะพุ่งนะครับหรือว่าเหรียญนี้มันจะพังมันจะไม่บอกเลยนะครับเหมือนกับชิบะหรือว่าเหมือนกับ pepe หรือว่าเหมือนกับ ตัว bonk ครับซึ่งตอนนั้นนะมันไม่มีโปรเจกต์อะไรเลยแต่มันสามารถสร้างเงินเป็นหลักล้านล้านให้กับนักลงทุนที่เข้ามาก่อนได้อันนี้ผมก็เลยนำมาฝากกันนะซึ่งตัว Ordinal หรือว่าตัวของ chain ของ Bitcoin เองเนี่ยมันก็สามารถที่จะทำเหรียญหลายๆเหรียญให้พุ่งไปได้ไกลกว่า Ethereum พุ่งไปได้ไกลกว่าตัวเอ่อ บี เอ็น บี พวกนี้เยอะมากนะครับซึ่งเราก็คงจะเห็นกันดีนะครับตามที่ข่าวออกมานะเพราะว่าตอนนี้คนเขาก็เริ่มที่จะหันไปสนใจเอ๊ะเหรียญที่มันอยู่บน chain ของ Bitcoin มากขึ้นแล้วนะครับจากตัวของ Ordinal ที่มันเคย บูมก่อนหน้านี้นะหรือว่า เอ็น เอฟ ที ที่มันอยู่บน Bitcoin อะไรพวกนี้นะครับอ่ะอาจจะเป็นกระแสกระแสหนึ่งที่ถ้าเกิดว่า Bitcoin ไปถึงแสนดอลลาร์ได้เนี่ยเหรียญพวกนี้ก็น่าจะหวานเจี๊ยบเหมือนกันละครับเหรียญต่อมาครับเหรียญต่อมาก็คือเจ้าเทอร์โบนั่นเองครับซึ่งเป็นเหรียญมีมอีกเหรียญหนึ่งนะที่เขาบอกว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับอีลอนมัสก์อีลอนมัสก์อาจจะปั่นนะซึ่งเหรียญนี้ก็ทำเกี่ยวกับตัว เอ ไอ ตัว เอ็น เอฟ ที อะไรพวกนี้เนาะซึ่งเราก็ยังไม่สามารถที่จะรู้ได้นะครับว่าเหรียญตัวนี้สามารถไปได้ไกลแค่ไหนนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะเข้ามาดูในส่วนของ White Paper Step แต่ละ step ว่าเขาไปถึงไหนแล้วและเขาทำเกี่ยวกับอะไรบ้างนะเหรียญนี้เป็นค่อนข้างที่เป็นเหรียญที่ค่อนข้างขึ้นลงสวยงามมากเลยนะครับเพราะว่าราคาเขาเนี่ยโอ้โหผมเล่นรอบได้หลายรอบมากเพราะเขาขึ้นขึ้นลงลงได้แบบสุดจริงๆนะครับราคาของเขาจากจุดต่ำสุดตอนนี้ก็บวกมาที่ ห้าร้อยห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนาะซึ่งอุปทานสูงสุดของเขามีอยู่แค่ประมาณ หกหมื่น ล้านเท่านั้นเองนะครับซึ่งถ้าเกิดว่ากระแสของอีลอนมัสก์มาหรือว่าเหรียญของอีลอนมัสก์มาเนี่ยอาจจะทำให้เหรียญนี้บวกไปได้ที่ ห้า บาทเป็นขั้นต่ำนะลงทุนไป หนึ่งพัน บาทอาจจะได้มาที่ สามหมื่นหกพัน หก เออ สามหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวอาจจะเป็นเงินได้ที่ประมาณ สามแสนสี่หมื่น บาทนั่นเองครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญที่ผมนำมาฝากอีกเหรียญหนึ่งนะ เหรียญต่อมาครับก็คือเจ้า ซี จี พี ที ที่ควบคู่กันมากับเจ้า ChatGPT ที่เป็น เอ ไอ Chatbot นั่นเองครับ อันนั้นก็เป็นของตัว แต่ตัวเนี้ยมันจะเป็นของตัวของ บี เอ็น บี นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญคริปโตเนาะที่สามารถที่จะทำเป็นเหรียญ เอ็น เอฟ ที หรือว่าเป็นอะไรต่างๆได้มากมายเลยนะสำหรับเจ้าตัว ซี จี พี ที เนี่ยซึ่งอาจจะมากระแสกับตัว เอ ไอ Chatbot เนาะซึ่งถ้าเกิดว่ากระแส เอ ไอ Chatbot เนี่ยสามารถที่จะมาแล้วก็ไปได้ไกลได้นะซึ่งราคาเหรียญนี้มันก็ค่อนข้างดีเลยนะเพราะว่ามีอุปทานอยู่ประมาณแค่พันกว่าล้านเองนะซึ่งการที่เขาสามารถบวกมาได้ที่ สองร้อยสี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีเลยครับเพราะราคาของเขาเนี่ยเคยไปได้ไกลที่ประมาณสิบบาทเนาะซึ่งถ้าเกิดเขาสามารถที่จะคงกระแส ChatGPT ได้เนี่ยหรือว่า เอ ไอ ที่มันจะมาในอนาคตได้เนี่ยผมว่าอุปทานประมาณพันล้านเนี่ยสามารถไปที่ห้าสิบบาทได้สบายๆเลยนะซึ่งถ้าเกิดว่าลงทุนประมาณ หนึ่งพัน บาทอาจจะบวกมาได้ที่ หนึ่งพันยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะอาจเป็นเงินประมาณที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท อันนี้เป็นแค่คร่าวๆนะครับซึ่งเราก็ไม่สามารถทราบได้ว่ามันจะไปได้จริงหรือไม่ได้จริงนะอันนี้เป็นแค่การคาดการณ์เฉยๆนะเพราะว่ามันเป็นเหรียญใหม่นะครับหรือเป็นกระแสใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้นเนาะ เหรียญต่อมาครับก็คือเจ้า Hyper จี พี ที หรือว่า เอช จี พี ที เองก็โอ้โหเป็นกระแสเดียวมากับ ChatGPT กับ ซี จี พี ที กระแสเดียวของ Chatbot เอ ไอ เหมือนกันนะเกิดขึ้นพร้อมๆกันครับเหรียญนี้ก็ทำเกี่ยวกับพวก เอ็น เอฟ ที พวกโอ้โหหลายๆอย่างมากเลยนะเพื่อนๆสามารถเข้ามาดูได้เลยนะครับบอกเลยครับว่าอันเนี้ยมันค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะสำหรับใครที่ชอบภาพอะไรสวยๆหรือว่าอะไรพวก เอ็น เอฟ ที อะไรพวกนี้นะครับอ่ะในอนาคตอาจจะมีไปได้ไกลกว่านี้นะซึ่งเราก็ดูโรดแมปของเขาได้นะครับราคาของเขานะครับตอนนี้สามารถบวกมาได้ที่จุดต่ำสุดที่ ศูนย์จุดหนึ่งสองสอง บาทนะครับบวกมาได้ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งอุปทานสูงสุดของเขาก็มีคล้ายๆกับตัว ซี พี ที นะครับก็คือหนึ่งพันล้านอุปทานสูงสุดเท่านั้นเองนะซึ่งผมคาดการณ์เอาไว้ว่าสามารถที่จะไปได้ที่ห้าสิบบาทเหมือนเหมือนกันนะครับก็ลงทุนไป หนึ่งพัน บาทอาจจะได้มาที่ประมาณ หมื่นแปดพันเปอร์เซ็นต์ เนาะหรือคิดเป็นเงินก็ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนั่นเองครับอันนี้ก็ไม่สามารถที่จะเอามาวัดได้นะเพราะว่ามันใหม่มากมันไม่มีข้อมูลอะไรที่จะมา support ได้เลยจะเอาข้อมูลของ เอ็น เอฟ ที มา support ก็ไม่ได้นะเพราะว่าตอนนั้น เอ็น เอฟ ที เนี่ยมันก็เพิ่ง เกิดมาได้รอบเดียวเองนะครับซึ่งมันก็เป็นกระแสที่เกิดขึ้นบูมครั้งหนึ่งแล้วก็หายไปเลยผมก็เลยเอากระแสของ เอ็น เอฟ ที ที่เกี่ยวกับตัวของ F นะครับหรือที่เราจะรู้จักกับ Link หรือว่าในส่วนของ OpenSea เอามาเปรียบเทียบซึ่งถ้าเกิดว่ากระแสมันสามารถไปได้ไกลแบบนั้นก็ราคาห้าสิบบาทเนี่ยสามารถที่จะทำได้นะอันนี้ก็เราก็ไม่สามารถบอกได้ว่ามันจะไปได้จริงไหมนะแต่ก็เอาสามารถเปรียบเทียบกันได้คร่าวๆประมาณนั้นนะ เหรียญต่อมาครับก็เป็นเหรียญมีมในเครือข่ายของ Avalanche หรือ เอ วี เอ เอ็กซ์ นะก็เป็นเหรียญมีมเหรียญมีมหนึ่งนะครับที่เคยสร้างกระแสฮือฮามาแล้วนะตอนนี้เขาก็ลงมาพอที่จะสามารถเก็บได้นะอันนี้เขาก็เป็นเหรียญมีมที่ผมคาดการณ์ไว้ว่าเมื่อแต่ละ chain มีเหรียญมีมของตัวเองอาจจะมาปั่นเหรียญมีมของตัวเองให้ขึ้นไปไกลเหมือน pepe เหมือนชิบะเหมือน bonk แล้วก็อื่นๆเนี่ยอันนี้ก็เป็นเหรียญมีมของ เอ วี เอ เอ็กซ์ นะอาจจะควบคู่มากับ Solana มากับ bonk ครั้งต่อไปถ้าเกิดว่าเหรียญมีมกลับมาบูมอีกอาจจะเป็นเหรียญพวกนี้แล้วหรือเปล่านะครับอ่ะตอนนี้นะครับราคาของเขาก็ไม่ได้ไกลมากนะครับก็อยู่ที่ประมาณ ศูนย์ ห้า ตัว สาม แปด สาม แปด เท่านั้นเองนะครับก็บวกมาที่ประมาณเอ่อ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนาะ ผมว่าผมจะทำการเข้าไปซื้อนะครับเมื่อตอนเช้าแต่ว่าผมยังติดทำคลิปอยู่ก็ไม่ทันนะครับอ่ะลงมา แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถือว่าไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวค่อยเข้าไปซื้ออีกรอบหนึ่งก็ถ้าเกิดว่าเขาสามารถไปได้ไกลจริงๆนะครับก็อาจจะลดศูนย์ลงมาที่ประมาณสองตัวนะครับลงทุนไป หนึ่งพัน บาทอาจจะได้มาที่ เก้าพันเก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือคิดเป็นเงินประมาณ หนึ่งแสน บาทนั่นเองครับต่อมาครับก็คือเจ้าเหรียญ Coq Inu นะครับหรือว่า coq Inu เป็นเหรียญมีมของเหรียญ เอ วี เอ็กซ์ เหมือนกันนะครับหรือว่า Avalanche นะเป็นเหรียญเจ้าไก่นะอันนี้ก็สร้างความฮือฮามาเมื่อประมาณ ตอนกลางเดือนนี้นะครับกลางเดือนธันวานี้เองนะครับก็สามารถที่จะพุ่งไปได้ไกลนะบวกมาที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็มีราคาสูงสุดอยู่ที่ ศูนย์ สาม ตัว หนึ่ง สาม แปด หก สี่ นะครับก็คาดการณ์เอาไว้ว่าถ้าเกิดเขาสามารถไปได้ไกลเหมือนเจ้าเหรียญ bonk นะครับอาจจะลดศูนย์ไปได้ถึงสองตัวนะครับลงทุนไป หนึ่งพัน บาทก็จะได้มาประมาณ หนึ่งหมื่นห้าร้อยเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือคิดเงินประมาณ หนึ่งแสน บาทอันนี้เป็นขั้นต่ำนะครับอันนี้ก็เราก็ไม่สามารถทราบได้ว่าแต่ละเหรียญเนี่ยมันจะเป็นไปได้จริงตามนี้ไหมแต่ว่าเพราะว่าแต่ละเหรียญเนี่ยมันเป็นเหรียญที่เพิ่งเกิดใหม่ซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะหาข้อมูลมา support ได้แต่ก็สามารถหาข้อมูลได้บางเหรียญที่จะเอามา support ซึ่งเปรียบเทียบกับเหรียญอื่นๆที่เคยโด่งดังในอนาในอดีตที่ผ่านมานะอ่ะอันนี้ก็เป็น สรุปคร่าวๆที่ผมได้พูดออกมาฮะอาจจะมีเหรียญบางตัวที่ผมไม่ได้พูดถึงในนี้นะอย่างเช่นตัว Baby Doge หรือว่า Dogecoin หรือว่าเหรียญอื่นๆเองก็ไม่ได้พูดถึงนะอันนี้ก็เป็นหน้าต่างสรุปที่ผมได้ทำไว้สำหรับใครที่สามารถที่จะอยากจะเอาไปศึกษาเป็นข้อมูลหรือเอาไปแคปหน้าจอเก็บไว้ได้อันนี้ก็สามารถเก็บไว้ได้เลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้เป็นคลิปชักชวนในการลงทุนแต่อย่างใดนะครับเป็นเพียงแค่การบอกกล่าวข่าวสารหรือว่าการพูดถึงเหรียญที่มีโอกาสเติบโตได้ในอนาคตซึ่งเราก็ไม่สามารถบอกได้นะว่ามันจะเติบโตได้จริงไหมนะครับอันนี้เพื่อนๆก็ต้องไปศึกษาหาข้อมูลในการลงทุนกันเอาเองนะคลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปชักชวนในการลงทุนแต่อย่างใดนะครับเพื่อนๆจะต้องลงทุนแล้วก็ตัดสินใจด้วยตัวของเพื่อนๆเองเท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย